สวัสดีครับคุณยายครับผม
จ้าจ้าสวัสดีจ้า
ครับผม ครับ สายบุญศรัทธาจากหลวงปู่พรหมครับผม ครับ ที่ฝากปัจจัยไปทำบุญ
เออปากปัจจัยไปทำบุญนำเพิ่นนี่ล่ะงบหน่อย
ครับ
ก็เฮ็ดไปตามหน่อยแล้วเนาะ
สาธุครับผม
อืม ก็บ่มีหยังหลายดอก
เท่าเท่าเท่าไหร่นับแน่นะพันเท่าไหร่นั่น
อันนี้ อันนี้ก็สิให้ไปซื้อน้ำร้อยหนึ่งนี่
ครับผม
อันนับเบิ้งร้อยร้อยหนึ่งก็สิซอยค่าน้ำมัน ผู้เอาไปส่ง
โอ้ โอ้สาธุครับผม
อันนี้ก็สิน้ำเพิ่นโมทนาน้ำเพิ่นนี่หนึ่งพันบาท
หนึ่งหนึ่งพันบาทครับผม
จ้า
ครับผม
เออ หนึ่งพันบาทไปสั่งกุดให้เล่าหั่นละ
ครับผมครับโอ้สาธุครับคุณแม่ครับผม
เออ สาธุ
คุณแม่ซื้ออย่างกันฮะ
แม่ท่องบุญเพิ่งกับพ่อสวองบุญเพิ่งกับครอบครัวนี่ละเฮ็ดน้ำกันนี่ละ
แม่ทองบุญเพิ่ง เออครับผม ครับ ครับผม
เออเป็นครอบครัว
ครับและสิ่งที่คุณแม่เสียเอาไปถวายพ่อปู่
เออ เออกับข้าวสาร
ก็มี หัวหอมกระเทียมบักนาวแล้วก็ข้าวสารครับผม
เออ กล้วยเท่านั้นล่ะ
ครับกับกล้วยเครือหนึ่ง
แต่ว่ามันสิบ่มาเอานี่ละ
มาตัวเนาะ <laughs> มันพอเที่ยวมือละสามรอบตัวคันเป็นจังสิ นี่ครับพี่น้อง เอาไปถวายหลวงปู่พรหมมาสั่นครับผมอนุโมทนาสาธุครับผม
แบบว่าเฮาอัน เห็นเพิ่นแล้วก็
กราบนมัสการครับปู่ ครับผมสายบุญคุณยายท่อง บุญเพิ่ง แล้วพอ สวองบุญเพิ่งครับผม พุ่นละอยู่บ้านน้องสองห้องครับผม เอาเงินหนึ่งปัจจัยหนึ่งพันบาทมาถวาย ปู่เนาะครับผมหนึ่งพันบาทหอดถึงแล้วเด้อ เอฟ ซี ท่านผู้มีจิตใจใส่ศรัทธาอนุโมทนาสาธุนำเด้อทางช่องก็ได้ครับผม ครับหนึ่งพันบาทครับผม อันนี้อันนี้ถวายขนมกาแฟปูครับผมอันนี้ มกครับผมฉันฉันเศร้าเนาะครับผมครับอ่ะปูยับไปตั้งปุ่นซะก่อนครับผมกล้อง ครับผมผมสีวันนี้ได้บาทนี่ ปูนิมนต์นั่นเอาออกกล้องไปตั้งปุ่นก่อนเนาะครับผม เอานิมนต์เนาะปูเนาะออกไปตั้งทีซะก่อนครับผมครับ ครับมันไหลเด้อปู อันนี้ โทษนะไอ้คุณ คุณยายของพอสวองครับผมกล้วยหนึ่งเครือครับผม ครับ แล้วก็น้ำครับผมสองบอก ครับ แล้วก็ มีหอมกระเทียมครับผมหอมกระเทียมแห้ง บักนาวครับปู มะนาว แล้วก็ข้าวสารปูครับผม ข้าวสารครับ อ่ะปูครับผมครับโอ้ถุงจะขาดจังมาปูเดี๋ยว เดี๋ยวเดี๋ยวผมพลิกก่อนมันเกี่ยวมันตัน ครับผม อาสาธุครับผม ครับปูอ่าตามสภาพเนาะความเป็นจริงครับ อันนี้มนต์ปูให้พรนะครับผมครับ
อ่าพรก่อน
ครับ
อติเตเทสราสุกันตังกามิตวาเทวพุทโธกเยนะโยหาราวเรวติเมเจยะ วัฏฏจิตังอรมุขังปาปาลมุขังวาปุเรวจิจิเตสีเตสังสุตวาปุโตหุตาสาทารันจาปโรสุโขโหติ ขอบคุณที่หลายที่ไม่ทานในเสนาอาหารแก่ผู้อยู่ในสถานที่นี้เทวทานทั้งหลายเป็นผู้เมจานประเสริฐดีแล้วขอสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายผู้ผู้เราได้ก็ดีเทวดาก็ดีเราได้สัตว์แล้วได้กาศก็ดีขอจะมาประชุมกันวันนี้ขอผู้ผู้เรานั้นทั้งหมดท่านเป็นผู้มีจิตเป็นโสภณะทั้งหลายฟังภาษีเคารพเถิดเราจะกล่าวภาษีเพราะเป็นเกิดใจดีได้บุญไม่เป็นบาปเป็นอุบาลชอบทำบาปการแก่ผู้ทานทั้งหลาย ทั้งหลายเราใดก็ดีคือเป็นผู้พีภาคเดียนชอบทำบาปการเหล่านั้นขอให้ท่านหลายจงมาทำไมตรีจิตแก่ผู้ทานทั้งหลายเหล่านี้เถิดเพราะเป็นการตอบแทนของผู้ศรัทธาของผู้มีเจตนาและเป็นผู้มีใจบริสุทธิ์แต่ก็เป็นผู้มีอานุภาพน้อยส่วนเทวดาทั้งหลายเป็นผู้มีฤทธิ์มากโดยแปลกันท่านทั้งหลายเป็นพวกผู้ที่สาบันกายที่มาดูทั้งหลายลูกจากดีพอให้ดีแล้วขอทั้งหลายจงมีผู้เป็นประมาท จงมารักษาผลทนผลทานเหล่านี้คอยผู้ทานเหล่านี้จงมีอายุนะสุขภาระสานุบัติดังปรารถนาทุกคนทุกคนเถิดสเปพุทธาสุกิตาสุสปัตมาอุปมาทาวุสปะสังกปาทุยังวุตุสะสัพพะทานังชนะเจ ท่านทั้งหลายที่ได้ทานก็ทั้งหลายจงถึงซึ่งความทุกประการมาว่าชาติราชาติหน้าตลอดชาติอย่างเยิ่งจะถึงความพ้นทุกข์ถึงบรมสุขปริปานโกกังนานนเถิดทิตังปฏิตังตุมังจิปะเปวัจปิตตุ สัพพีปุณสังกปาจันโทปะระโสยถาปริโสริโรโสยถาสัพพิติโยวัจจันโต สัพพโลกเวราจตุมาเตภวันตวรายโยสุขีกายโกภาวะอาภิวาทนาสินิจริจังพุทธาปจายโยจัตโรธรรมาวัฏสันติอายุโนสุขังภาลัง
สาธุสาธุสาธุ
ดอก ไปไปเขาว่า เนี่ยบนบรรจุศพผู้พิบูลว่าท่าน
ครับ
ก็เลย กราบลงแล้วปรากฏขึ้นมา ปรากฏขึ้นมาเลย เพิ่นก็สอนหลายอย่างอยู่ สอนหลายอย่างอยู่ กะว่าเขา เดินทางถึก เดินทางที่ถูกแล้ว แต่ผมก็ ก็บ่ได้บ่ได้ปานนี้ว่าซั่นผมบ่ใช้วัด อันนี้พระธุดงค์แท้ว่าซั่นโอ้หลวงปู่ว่าซั่น อ่า ผู้ขาใส่ คาถาธุดงค์ตัวว่าซั่นดอกว่างได้คาถาธุดงค์ว่าซั่น อย่าง อยากบ่ได้เริ่มเลยคือดอกโยกเนี่ยก็เริ่มฮะ ก็ใช่คาถาธุดงค์เขาวัด คัดผมเขาวัดมีปัญหาลงว่าจะดอก ได้สร้างโอ้ได้สร้างสี่วัดได้พวกหางพยูว่ามีปัญหาว่าจะดอกว่าพอคนฟัง เพิ่นก็เลยได้รับหลายหลายอย่างอยู่ แต่ก็บ่ไปยังดอก ให้กองซะก่อน กองซะก่อน ก็ว่าปรับไปก็ให้มัน ให้มันเกิดโลด ให้มันเกิดดีโลดแต่ว่า โคโลกที่ได้ออกบอกโคโลดเสียเงินหลายเด้อแม่นบ่ล่ะบางเด้อก็บอกว่าคนแต่เท่านี้จนบ่ต้องก้าวไกล พักกันก้าวไกลแล้วก็เบิดกันหลายแล้ว <laughs> ก็เบิดกันหลายป่านนี้พวกทั่วไป พวกทั่วพอทั่วไปดาว
ครับ
แล้วแต่
หนึ่งหนึ่งหกก็มีครับหนึ่งหนึ่งหก
ฮะ
หนึ่งหนึ่งหกก็เข้าอยู่
เจ้
ครับผมหนึ่งหกหกหนึ่งอันผู้ซื้อเป็นเนาะ
เขาพยายามของเจ้าก็
หนึ่งเก้า
เรื่อง เอออันนี้ผู้ใครหนึ่งหกสามใครอยู่หนึ่งสามหกใครอยู่ผู้หนึ่ง
ครับ
ผู้ขา ขาบอกขากันนั่นแหละผู้ใดใครอยู่หนึ่งหกสาม
ครับของผมก็มีหนึ่งเก้าอยู่ครับผมหนึ่งหนึ่งหกอยู่ของผม
เราก็ได้หกสิบเอ็ด อ่า เจ้
ครับผม
อ่า กะ บ่ยังดอก ทุกอย่างเขามีศรัทธาแล้วศรัทธาครบถ้วนแล้ว มันจะเกิดดอกเกิด แต่เก่าดอกครับมันเกิดเกิดยาวเลยดิเดี๋ยวบอกไม่ได้เจ็ดแล้วบ่ เจ็ดครั้งคนนี้เนี่ย
ครับ
ไม่บ่
ครับผม
เจ็ดครั้งไอ้จะครั้งแล้ว จำไม่ได้ <laughs> เจ็ดว่าเป็นเจ็ดครั้งแล้ว
ครับ
ให้ได้เท่ากา พยายาม ทำดีไว้
ครับเจ็ดมากบ่ปู
คาดว่าทำดีบ่มีชัว ฟังแต่เพิ่นว่ากรรมสกากรรมทายาทากรรมโยนิกรรมปตุนะตีสรกยังกบาปาบังกวาตัสสะเสวิสิติ สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงเป็นกรรมของของตนเขาสร้างเองขอไปเห็นอยู่ตำราเดิม เดี๋ยว อย่าโบราณเริ่ม ตำราเออโบราณนิพพาน มันกล่าวไว้ ว่าเนี่ยมันถือกับยอดทัพพอดี กล่าวไว้
ครับ
เออ ถ้าว่าทุกอย่างเป็นของเจ้าของเองเจ้าของเห็นเบิด เจ้าของทำเด็กเขาได้ดีท่านเจ้าของ ทำบดี ควบตัวกันตามมา ขั้นถากทำดีควบดีกันตามไปเป็นธรรมดาเนาะ
ครับ
เจ้ากาจีรู้ได้ยี่ดอก
ครับผม
ได้รู้ได้ ไม่ปัญหาดอกแต่ว่ากา หลวงตานี่ก็โอ้พิธีพิถัน เจ้าว่ามาอยู่อย่างสี่ดีกว่าอยู่วัด สร้างวัดไว้สี่วัดแล้ว แต่บอกบอกเขาอยู่
ครับ
สร้างบ่ได้มีปัญหาบ่ทัน ปัจจุแล้ว
ครับ
เจ้าว่าวันละสี่เดือน วันละสามเดือนสี่เดือนสร้างให้แล้วมีแต่วัดดับปู สร้างไว้สามปี
ครับ
ค่อยแล้วแล้วเบิดครบถ้วน กุดเก้าหลังศาลาใหญ่ ห้องน้ำ สองสามห้อง หลังแล้วก็ดี มันจะเกิดปัญหา ไปได้รับย่อเขาได้บ่เนี่ย พอเขาหอเหินในอากาศได้ <coughs> ตะกี้ก็เจ้าก็เห็นนี่แหละ เจ้าโหมา บาดนี้สามพวกสามคนนี่แหละเห็นคอยบ่ฟันเห็นคอยบ่ บ่ว่าเห็นแล้วเห็นดีๆบ่ใช่ อยู่เชิงสายไฟหลวงพ่ออยู่เชิงสายไฟบ่ซั่น ยืนเบิ่งอยู่ผู้ใดได้ผู้ใดที่ผู้จักเบิดนะ เห็นใช่ที่ก็ก็เลยดีมา บาดนี้ก็ก็กว่าบ้านที่แรกก็ก็บ่ลงเนี่ย พ่อพอกเนี่ย บาดนี้เป็นซี่ตอกไปนอนหัน <laughs> เป็นซี่ไปตอกไปนอนหัน สั้นอ่า มา คอยไปเห็นอ่าสั้น พบโลกมาสั้น ออกจากพบโลกมา เราก็มา สั้นอ่าจะตูม มาออกจากสั้นตูมมามาถาม ถามที่แรกถามแค่เห็นว่าจกแก่สองคน เอ้าคือมันอยู่เดียวโอ้ ที่ดินนี่อยู่หั่นล่ะมาเอาว่าสั้นเขาเจ้าพิธีดิน เขาเจ้าไถแปลนมาได้ออกมาโธ่กูก็ตกไก่แท้ ซุ่มในอายกับรองตายบดเท่ากิ่งเท่าเสียงท้องตายหมดแล้วในใจอ่ะ แล้วกูตกไก่พอดีไว้บ่ก็เลยยางมา เหาะมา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 พ่อสอง มาพ่อสองคนหนึ่งบาท ขั้นแรกได้เลยพอพ่อสองคนหนึ่งเขาบ่ได้พอดีพ่อใหญ่พอดอก จัดตุ่มตัวว่าสั่นโอ้ว่าพอดี บาดนี ทางไปเมื่อผู้ดูไปได้ผู้พูดว่าสั่นเขาเจ้าแซะแกไปมาเนี่ยเป็นต้นไม้ภูมิภูมิเลยตัว
ครับ
ต้นไม้ภูมิคือเขาเห็นทุกทางแล้วบางอย่าง หลายกระดาษเลยเขาก็ไปเขาก็ได้หอเปิดไป ไปไปเห็นน้ำ <coughs> น้ำกันอยู่ <coughs> น้ำก็โช น้ำกวางหลาย กวางยาวไปเดี๋ยวกูจะ ไปไว้บ่ขั้นกูไปดีถ้าเกิดกู ตกเลยกูก็ตายวันนี้ก็ได้ออกออกบน พอไปบนออกไป อยู่นอกวนไปพ่ออีกสองเท่า เขาทั้งล่างทั้งบนด้วยนั่น พอสองเท่าใช้สั้นอ่าแล้วบ่ได้พ้นใจว่าสั้น ก็สั้นอ่า บาดาลเจ้าว่าสั้น โอ้ผู้ฮอดตกฮอดบาดาลเลยว่า ในรอบบัดที่ใช้ทางไปเมืองบดดว่าซั่นผู้เด้อกี่ฝ่าจ้องปองว่าซั่น เห็นกี่ฝ่าจ้องปองเวทก็ใช่กี่ฝ่าเข้าปองแล้ว มามาเดินเดินพบพ่อกัน มาเดินเดิน ก็เลยมาเดินยืนอยู่ว่าซั่นเอ๊ะ กูกับตากูไปได้กูจะไปรับปูกันได้ว่าซั่นไปแสดงดู หอไปรับปู พอไปรับปูเห็นคนสามคน อยู่หันหัวจักเบิดละ จะว่าพออันนั้นละกันว่า โอ้เห็นอีหลีบ่ได้ฝันว่าซั่น <laughs> ก็จะว่าบ่ได้ฝันเห็นอีหลีว่าซั่น อ่าบาดนี้พอตอกมากอะ คนจะเทิงสายไฟอยู่เลยสนอก อยู่ที่สามคนอยู่สามคนแล้วตีได้สามหกออกนี่ตกข้างล่างข้างบนสองเก้าสามหกก็ได้นั่นแหละ นี่ คำคำฝันคำบ่ฝันคัดไปบ่ได้โอ้กูตายบ่ คำว่าเจ้าของเจ้าของกูตายบ่ว่าซั่น บ่ตายว่าซั่นบ่ตายนะเดี๋ยวว่าซั่น กูเป็นบ้านนอนตัวเดี๋ยวว่าซั่น ก็จักไปอยู่บ่เศร้าอยู่มึงดู นี่แหละพ่อใหญ่ หันคำฝันดอกอย่าไปเชื่อ ซื้อมันบ่ได้คำฝัน
ครับ
ฝันเห็นเจ้าพ่อหลวงพ่อบันแดงคนใจดำ แต่ว่าเขาก็จะพอปากเถาะ
ครับ
เพิ่นว่า สาม ห้าสอง
ครับ
เออจะพอปากเด้อ
ครับผมครับ
สามห้าสอง แต่ก็กันทุกคน
ครับ
เออ จะพอปาก ไปกันแต่ก่อนเดี๋ยวนี้กันได้เนี่ย
ครับ
อันนี้เขาว่าบ้านแต่หมูปูโลไปเล่เว้าโลด บ้านว่าถึงเจ้าของแล้วบ่เนี่ย <laughs> วันกัน <laughs> เฮ็ดไรสกตาม
ครับ
กตานี่มันก็บ่ตัวเดียวมันจะดอก
ครับ
ที่จะก็ว่าจองงวดจองอะไรเด็กบ่
คือมันต้องมีอุปสรรคจักหน่อยมันจังสิไปเอา
อะไร
นิพพานอรหันต์ได้ครับปู่
ฮะ
มันต้องมีอุปสรรคจักหน่อยครับผม
จ้ะ
ครับผมหลวงหลวงปู่มันต้องมีอุปสรรคอีก
เออคันแรก
อีกขั้นหนึ่งก่อนจังสิไปอรหันต์ครับผมครับ
เนาะคันแรกเนาะ ก็ฝันไป ไปเห็นมีผู้หนึ่ง มาบอกเนี่ยบรรบรรจุ ศพหลวงพ่อพิบูลเลยท่าน โอ้เห็นแล้วบอกเลยว่าก็เลยกุกกุกเขาลงกราบ กับกระแจงกันมาเลย โอ้ไปไปไหนโน่นลานมาท่านโอ้ชูดกมามาท่าน
ครับ
ชูดกมาก็เลยอยากกราบคารวะมาท่านโอ้ดีแล้วมาท่าน เฮ็ดจังซี่แล้วมันดีเฮ็ดจังซี่แล้วมันถูก ถูกต้องแต่ หลวงปู่นี่บ่ค่อยถูกต้องปานใด ปะนะเพราะว่า บ่ธุดงค์ อ่าผู้ค้า อ่าเฮียนคาถาธุดงค์ว่าจะดอก
ครับ
ก็เลยเขาวัดบ่ได้คันเขาวัดมีปัญหาโดยว่าได้คาถาธุดงค์ ปักโคนามาไตเตผัดสังวัดสังนิพันตุโปธิโถ ผู้ค้าใส่นี่ว่าจะดอกโอ้ว่าจะเจ้าเขาวัดบ่ได้มีปัญหาเลยว่าจะดอก บ่ได้เดินก็เดี๋ยวเดินแล้วว่าจะดอก โอ้ดีแล้วว่าจะ ไปถูกต้องว่าจะเป็นว่า ก็เลย หาพี่ญาติพี่โยมไปบ่ได้บ่ว่า บ่ค่อยมีมันมีแต่ทางไกล ทางบ้านเจ้าของ บ่เคยพอจักเที่ยวว่าจะดอก เขาบ่ถามเอา โชคลาภไปถามหน้าพร้อมแล้วว่า คันธดาเขาวางได้ไหมว่ากูกินข้าวกูได้สูแล้วผมก็วางสิแล้วว่าผู้กาวางสิแล้วกูบ่ได้กินข้าวสูนี้
ครับ
คันสูได้ก็ <coughs> เอาแก้วไปให้กูจักถ้วยได้ไหมวางสิว่าจะวายเขาไม่สอนคนฟัง
ครับ
<coughs> นี่เป็นจากใดนอนอยู่กัน โอ้ยบ่แล้วบ่เป็นเจ้าดีประเดี๋ยวมันสิหรอก ถือว่า ผู้ขาได้ขาอ่าขาเว้ยขา